โอ้บรรยากาศนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดมินกะมาขอตัวเลขโชคลาภไว้อ่าเจ้าที่เจ้าทางของยายเน่าพอพอเฮงนะคะท่านผู้ชม อ่าปูต้นจานเพิ่นนะคะต้นจานร้อยปีนะคะ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศนะคะเป็นคือฝนสิตกนะคะท่านผู้ชม ลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม อันเพิ่นมีเน่าก็ได้เพิ่นห้องนะคะท่านผู้ชมเพิ่นได้เลขมาหนึ่งเก้าแปดเพิ่นละว่ามาออกเลขลาวนะคะ เบิ่งบรรยากาศกันเด้อนะคะ ปูต้นจานร้อยปีเด้อมื้อนี้
โชคให้ลาภน้ำกัน
มากับอัน
ฟัง
สมอนผ้ารวยนะคะท่านผู้ชมมาน้ำกัดสองคน
ปลารวย จ้ะจะทำพิธีแล้วจ้ะเนาะทำพิธีขอคุณก่อน
เอาให้อัน เอา
ขออนุญาตคุณก่อน
เอาพระเจ้าอันขอผู้เจ้าอันนี้เส้นเดี๋ยวขอ ขอไป
สาธุเด้อปู่ต้นจันเอ้ยมีลูกหลานขอโชคขอลาภ ไว้เราพัฒนา ขออนุญาตถากเด้อปู่
ตั้งมันบ่
ตั้งแล้ว
เอาแดงจึงคืงเลยเด้อลอยขึ้นมาเลยเด้อปูเอ้ย ให้ดวงให้ดังบ่ด้วยนะให้มันเข่าสามตัวจังๆลงไปยัง เอาเอาซ้ำบ่เพราะอะไรให้อันจังน้อยยังอัน เพราะแต่เฮาเฮ็ดแล้วเฮาจังอันนั้นนะคะท่านผู้ชมจังรูปแป้งที่หลังนะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทางมื้อนี้
ความเชื่อส่วนบุคคล
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ
ทำนะจ๊ะ หนึ่งกรกฎาคม ขออนุญาตเด้อ
ว่าบ่ปูเอ้ยบ่ได้มาสับมาฟันมาอย่างเด้อ อ่ะเฮาก็ จักหน่อยเขาจังอันนี้อีกเนาะเดี๋ยวยางแดงๆมันก็สิออกมานะคะท่านผู้ชม ต้นปูจานของเฮาเด้อปู จานศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืมคุณไก่ๆนะคะคุณผู้ชมเบิ่งไก่ๆเลยนะ
เอาเหลี่ยมเลียนขึ้นไปมึงก็ได้
โอ้โอ้ขออนุญาต
เอาสิแป้งสิเลย เดี๋ยวท่านละรูปแป้งนะคะท่านผู้ชม อุ้ยนั่นดิเอา
นี่บังข่อยไม่ได้
เจ้าเจ้าคนเออนั่นแหละ เอาก็เป็นแค่จังหนาคนขึ้นมาแค่บัด แป้งมาใส่ จะรูปเลย
ใส่มือใส่มือใส่มือ
เปิดก็บ่เปิดเนาะ
เปิดแป้งเปิดแป้ง
นะคะท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะรูปสามครั้งเด้อเอา สาธุสาธุอีปูต้นจานของเฮานะคะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เด้อมือเดียวกันสองเด้ง
เห็น เห็นบ่น้อท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นตัวใด
โอ้ยเลขลอยขึ้นมาเลยนะคะท่านผู้ชมแม่นบ่เห็นคือกันกับเบิ่งเอาเด้อ
ไปพร้อมๆกัน
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ ท่านผู้ชมเขาก็เบิ่งไปนำกันนะคะเขาก็จุดธูปเนาะแต่ว่าอั่นว้ายตัวบักใหญ่แดงจึงคืงนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นเว้าโพดเบิ่งเนี่ยเบิ่งเอาเด้องวดนี้สุดเทื่อมาบ่ได้ปากบ่ได้บอกเพิ่น
หืม
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยหาอหยังเจ้าวะยายเน่าเพิ่นมาหาแปดเด้อนะคะท่านผู้ชม
หรือว่าเขาเรียกพี่เนอกบ่
เขาเรียกนี่นำ
ออกแล้วออกอีกตัวปะลุง
ป้าเลขหามางามค่ะงามแน่แถมมึงเนี่ย
อืม เห็นบ่ปะลุงบ่เบิ่งกันน่ะ
พอเบิ่งก็คือข่อย
ฮะ
เป็นเลขหาว่าหว่างกลางอยู่นี่นี่อย่ามาเบิ่งในโทรศัพท์ข่อยนี่แม่นบ่
ห้องห้องเห็นเจ็ดดำอุ่มสุ่มอยู่น่ะ
หาหนึ่งคือหาเจ็ดบุนี่
ห้าเจ็ด อ้าวคนมาเห็นลุงเห็นหลานเบิ่งชัดเนี่ยเด้อปู่เอ้ย ปู่ตุนจานผู้วนว่าซ้ำว่า
ส่วนก่อน
เอา
อืมนี่ข่อยมาขอเลขเรา นี่สิจะเห็นชัดนี่สิเนาะ
แม่นเอาไกลๆบ่คุณจาน โอ้เดี๋ยวนี้อีดาวกับผัวยังมาอยู่น้ำกัน
เบิ่งตุเลขโอ้ยพอเลขถูกก็หาแต่ว่าอยู่ในหันก็หาเจ็ดเด้พอ นี่เลขหาแดงจึงคืงอยู่เบิ่งเนี่ย
เขาเห็นเลขเจ็ดเขียว
หาเจ็ด
อืม
เนี่ยเบิ่งอยู่ในกล่องเขาเนี่ย
ใช่ นี่บอก
อืม
เออเขาเห็นตัวเดียวกันอยู่
จุดแล้ว
ทูบเนี่ยเดี๋ยวพอยังจุดทูบกันนี่เนาะ แต่ว่าหาเห็นแล้วเนาะ มาลุ้นเบิ่งตัวที่สองเลยกันนะจ๊ะเนาะ ว่าเพิ่นปู่เพิ่นจะให้ตัวใด เลขลาวพัฒนา งวดประจำวันที่หนึ่งทับเจ็ดทับหกห้า
พ่อจะเห็นตัวใด
ว่าเบิ่งบ่ทันคักเรียน
นี่เบิ่งคัก
ที่เบิ่งตัวใด
เบิ่งกันนะเบิ่งในโทรศัพท์
ๆให้ตาเฮงคนเบิ่งนะ ไปเห็นแค่หาเจ็ดนี่ ลูกใหญ่นี่นะ
เปลี่ยนใส่อีกดิให้พ่อยังเฮงหน้าใส่เนี่ย
ตาเฮงรูปใหม่นะคะ รูปขึ้นแล้วพอ
วันหนึ่งเห็นหาเก็ดเนาะให้ตาเฮงขออีกกันนะ
ก็เป็นแดงจึงครึ่งบัดนี่
อุ้ยมาสัตว์เทบาทนี่
อืม
เอาเอาเอาเบิ่งดูบัดนี้ขึ้นแล้วเอา
อืม อืม เรียกทูบกระหาตัวเดียวบ้าแดงจึงครึ่งแค่มันตัวใด เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันเด้อบัด
เบิ่งใกล้ๆกันนะ
จะปากนะ
โอ้ย
อืมหาแม่ เลขทูบกระหา ออกมือเดียวกันเท่านี้พร
อืม
ใส่เลขหนึ่งสี่กันนะไปยังเฮงสี่กันดู
หนึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใส่
อืมไปเฮงเบิ่งก่อน
สี่มันกันนะ
อืมหนึ่ง
โอ้หนึ่ง
เห็นบ่
อืม
ค่ะ
คืออยู่เด้
แม่นดู เห็นหนึ่งสอง ก็หาเก็ด แต่ว่ามาดูเลขเชือกถูก เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวถูกไปพร้อมกันนะจ๊ะ
ขึ้นเอียง แม่งวะ
อืม เพิ่นจะมาให้โชคกัน
หนึ่งหยังเนาะหนึ่งเก้าบ่
แม่นบ่ หนึ่งเก้าก็ออกได้ที่เก่าล่ะคันเฮาเห็นคันเพิ่นสิให้ออกเนาะ เอ้ยอันนี้ก็หาอีหยังบ่คือเป็นจังซั่น
มันเคยบอกอยู่บ่หนึ่งเก้า
โอ้ยออกดีแท้
ออก
แต่เห็นเห็นแต่เฮงเห็นหนึ่งเก้า
อืมหนึ่งเก้า
เอาหาอีหยังมองกลางคือบ่เห็น ฮะ ถูกอีหยังบัด
เลขอีหยังคือประหลาดแท้บัดนี้
จังว่า คือขีดจังสั่นไม่ใช่แห้ง คือขีดสองขีดจังสั่นบัดนี่ ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งซะบ่นั่นเดี๋ยว
นี่ก็ต้องเห็น หนึ่งเก้าเด้ออยู่ในข้างในเลยก็ท่านผู้ชมผู้ใดเห็นกับตัวใดก็คอมเมนต์มาได้บอกให้นำแน่ เอา เลขเพิ่นให้สองตัวบัดนี้เลขธูปประหลาดเด้อบัดนี้ มองกลางบ่มีแหม
ขีดอยู่ในนี้หมองกลางขีดสองขีดนี่ดิ
เอา เออขีดอยู่แต่ว่าบ่เห็นแหมพอเอาธูปคือแปลกจังซั่น
เอาข้างล่างบ่มันศูนย์มันน่ะ
โอ้ยเพิ่นให้ห้าศูนย์โคโล
โอ้
แปลกประหลาดอีกแล้วเลขธูป
จ้าท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ เพิ่นให้ห้าศูนย์
ชวนมาให้ใจ
ห้าศูนย์โคโล
จ้าตั้ง กลางกลางบางคนก็สิว่าหนึ่งหนึ่งกับแม่นเนาะ
นี่เด้อท่านผู้ชมเลขลาวหวยลาวพัฒนาวันที่หนึ่ง อ่ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลข อยู่ข้างในตาเฮงเห็นหนึ่งเก้า ท่านผู้ชมเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มานะคะท่านผู้ชมมาได้เห็นเลขธูปเพิ่นห้าศูนย์ขอหล่อสองตัวนะคะ ฝากเป็นแนวทางเข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เด้อท่านผู้ชมนะคะทิ้งท้ายนี้ครับสวัสดีค่ะ